สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู ราดหน้าหมูนุ่มนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำหมูนุ่มกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะก็เป็นเนื้อหมูนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาก็จะเป็นซอสหอยนางรมนะคะ น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ ถัดมาก็เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งช้อนนะคะ ต่อไปก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนนะคะ น้ำมันพืชค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ อีกหนึ่งช้อนนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ส่วนหมูของเรานะคะ ใช้ห้าร้อยกรัมนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ สามสิบนาทีนะคะ เอาเข้าตู้เย็นไว้เลยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูส่วนผสมที่เราจะใช้ทำเส้นราดหน้านะคะ แล้วก็น้ำปรุงราดหน้ากันต่อนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็เป็นเส้นใหญ่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นผักคะน้าค่ะ แครอท ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช น้ำตาลทราย กระเทียมสับ แป้งข้าวโพด เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีการทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่เส้นลงไปผัดได้เลยค่ะ ต่อไปก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนะคะ ค่ะ พอเส้นสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักไปพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับหอมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่หมูนุ่มลงไปผัดนะคะ ค่ะ พอหมูนุ่มของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดอีกรอบนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ค่ะพอน้ำราดหน้าของเราสุกดีแล้วนะคะต่อไปเราจะใส่พริกไทยป่นลงไปนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดละลายน้ำนะคะ ต่อไปก็คนนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะได้น้ำราดหน้าที่ข้นเหนียวนะคะ พอน้ำราดหน้าเดือดขึ้นมาอีกรอบนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่ ผักคะน้าลงไปนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำราดหน้าของเรานะคะต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรา ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูราดหน้า หมูนุ่มของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ